สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิป random นะครับและหัวข้อที่จะนำมา random ในวันนี้ก็คือจักรวาลกำลังนำพาคุณไปพบเจอกับเรื่องราวอะไรนะครับผมซึ่งก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายฝากทุกคนกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆและข้อมูลข่าวสารอื่นๆจากทางช่องนะครับโอเคเมื่อกดติดตามเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ไปรับฟังคำทำนายกันเลยนะครับอันดับแรกเราก็มาเช็คพลังงานของคนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ก่อนเนาะว่าพลังงานของคุณขณะที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นั้นเป็นอย่างไรตรงฟังต่อถ้าไม่ตรงสามารถเลื่อนผ่านหรือเลือกดูคลิปอื่นๆหรือรอชมคลิปอื่นๆจากทางช่องได้นะครับผมและไพ่พลังงานของคุณนะครับใบแรกเป็นอะไรเอ่ยเป็น10ไม้เท้าที่รักจ๋าแต่เป็น10ไม้เท้าที่แบบกำลังเดินไปข้างหน้า เหมือนคนที่ปลดละวางภาระต่างๆบนบ่าตัวเองแล้วคุณไม่ได้สนใจแล้วว่า อะไรมันจะเข้ามาคุณสนใจแค่เพียงว่าคุณจะเดินไปในเส้นทางไหน คุณไม่ได้เอาอดีตที่โหดร้ายคุณไม่ได้เอาเรื่องที่โหดร้ายในอดีตมาทำร้ายตัวตนของคุณในปัจจุบันคุณเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและคุณเรียนรู้ที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าเพื่ออะไรเพื่อความสุขของตัวคุณเองคุณรู้ว่าที่ของคุณมันมีเพื่อคุณเสมอเพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่ยึดติดกับสิ่งที่คุณสูญเสียไปเพราะคุณพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานะครับผมแล้วก็อะไรราชาถือไม้เท้าเป็นคนที่มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากๆพอใจกับชีวิตไม่ว่าจะมีมากมีน้อยแค่ไหนก็ตามแต่ในสายตาคนอื่น คุณไม่สนใจคุณไม่แคร์คุณรู้แค่ว่าสิ่งที่ฉันมีมันเพียงพอกับความสุขที่ฉันได้ใช้ชีวิตอยู่แค่นี้คุณโอเคแล้วคุณ happy แล้วเนาะแล้วก็ Eight of Cups เนี่ยดูดิคุณเป็นคนที่ heart จักราใหญ่มากๆนะครับเป็นคนที่มี self love ค่อนข้างดีเนาะก็คือการรักตัวเองค่อนข้างสูงนะครับมีความ independent นะครับผมไม่ยอมให้ใครเข้ามาจัดไม่ยอมให้ใครเข้ามาตัดสินคุณนะครับแล้วก็ bottom of the deck นะครับเป็น The Empress เพราะอะไรคุณ มี self love แบบเต็มเปี่ยมมากๆอ่ะคุณล้นเหลือในตัวเองมากๆอ่ะนอกจากคุณจะล้นเหลือในตัวเองแล้วนะคุณยังมีมากพออ่ะที่จะแบ่งปันหรือเพิ่มเติมไปให้กับคนอื่นอ่ะ คุณเป็นคนที่จิตใจดีเว้ยคุณเป็นคนที่พลังงานดีมากๆนะครับ 60% ของคนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้คุณน่าจะอยู่บนเส้นทางการพัฒนาตัวเองนะครับคุณอาจจะชื่นชอบในเรื่องของการ ศึกษาศาสตร์ ของดวงดาวนะครับหรือโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับที่ถูกเรียกว่า Western Astrology เนาะแล้วก็อาจจะชื่นชอบในเรื่องของศาสตร์ไพ่ยิปซีนะครับหรือใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นนะครับคนที่สามารถอ่านไพ่ยิปซีก็ได้นะครับหรือเป็นหมอดูนั่นเองเนาะโอเคนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงนะครับณปัจจุบันนี้นะครับดูเหมือนว่าคุณกำลังพยายามต่อยอด ชีวิตตัวเองไม่ว่าจะในด้านของการงานการพัฒนาตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในระดับของร่างกายระดับของอารมณ์ความรู้สึกหรือระดับของจิตวิญญาณนะครับผมคุณพยายามพัฒตัวเองไม่ใช่ ลิ้นพันกันคุณพยายามพัฒนาตัวเองในทุกๆระดับนั่นเองเนาะโอเคนะครับผมซึ่งไพ่ลูกไปขออนุญาตเก็บไพ่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับถ้าพลังงานของคุณตรงเนาะว่าจักรวาลกำลังนำพาคุณไปสู่เรื่องราวหรือไปพบเจอกับสิ่งใดนะครับผมแล้วไพ่ที่คุณได้เป็นอะไรเอ่ย การเปลี่ยนแปลง Major Change ที่รักจ๋า การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่จะทำให้คุณมีความสุขมากๆ จริงๆนะครับผม แล้วก็อะไรเอ่ย แล้วก็ The Star โอเค Message เริ่มมาแล้วจ้า แล้วก็อะไรเอ่ย The World Bottom of the Deck เป็น Four of Cups บอกเลยว่าจักรวาลกำลังปูพรมแดงให้กับคุณนั้นได้ก้าวเดินต่อไปใน chapter ที่มันเป็น the best of version ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการใช้ชีวิตทางโลก หรือในด้านของการพัฒนาจิตวิญญาณภายใน คุณกำลังจะเติบโตในทุกๆระดับ ไม่ว่าจะในระดับร่างกาย คุณจะหันมาออกกำลังกาย กินอาหารที่ดีขึ้นนะครับผม แล้วก็เลือกกินมากขึ้น พักผ่อนอย่างเพียงพอนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ คุณจะกลับมาโฟกัสในเรื่องของการงานนะครับ คุณจะ พิจารณาว่างานที่คุณทำอยู่เนี่ย คุณมีความสุขไหม คุณจะเริ่มคิดและตกผลึกว่า เฮ้ย ถ้าไม่มีความสุข งั้นเราเลือกงานใหม่ดีไหม หรือคุณอาจจะต่อยอดในเรื่องของการงานอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของงานออนไลน์ด้วย ใครอาจจะพยายามที่จะลงมือทำหรือกำลังดูช่องทางออนไลน์อยู่เนาะที่ในการต่อยอดที่ว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้มันมีเอาคำกลับมานะครับ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์เองนะครับ ใครหลายๆคนกำลังเติบโตไปนะครับ เข้าใจว่าความรักมันเป็นยังไงนะครับผมดูเหมือนเป็นคนที่แบบ กำลังจะเติบโตในทุกๆระดับเลย ไม่ว่าจะในระดับของร่างกายที่เบสบอกไปแล้วเนาะอารมณ์ความรู้สึกก็บอกไปหรือยังนะ <laughs> ถ้ายังก็คือคุณจะเป็นคนที่มีความสุขได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ คุณจะเติบโตในเรื่องของจิตวิญญาณภายในนะครับ คุณจะตื่นรู้นะครับผมคุณจะเข้าใจชีวิตเข้าใจผู้คนนะครับ คุณจะไม่จัดใครแล้วคุณก็จะไม่ปล่อยให้ใครมาจัดคุณเพราะคุณรู้ว่าตัวคุณนั้น เป็นแสงสว่างให้กับตัวเองก็คือ Shine your life นะครับ เธอเป็นแสงสว่างให้กับชีวิตเธอเองนั่นเองเนาะโอเคนะครับผมนั่นคือสิ่งที่จักรวาลกำลังจะนำทางคุณนะครับ หรือพาคุณไปพบเจอกับสิ่งเหล่านั้นที่เบสบอกไปเนาะโอเค เรามาดูกันเพิ่มเติมอีกสัก3ใบนะครับจักรวาลกำลังนำพาคุณ ไปพบเจอกับเส้นทางไหนนะครับผม กับเส้นทางไหน เส้นทางที่มันแบบว่า ทำให้คุณมีความสุขอ่ะ แล้วก็อะไรเอ่ย5เหรียญแต่เป็น5เหรียญที่ ส่องแสงเปล่งประกาย ถ้าเป็นสำรับอื่นจะเหมือนแบบขาดแคลนแต่สำรับเนี้ยดูเหมือนแบบมันเติมเต็มอ่ะแล้วก็ดูพระจันทร์แบบ อยู่ใน phase ที่แบบเป็น last quarter moon คือ last quarter moon คือการที่จะจบจากสิ่งเก่าเพื่อไปเริ่มต้นใหม่นั่นเองเนาะเรา bottom of the deck เป็นอะไร The Emperor Hello จักรวาล confirm เลยจ้า Creator confirm God confirm พระเจ้า confirm เลยจ้าว่าคุณจะพบเจอเส้นทางที่ดี เรื่องราวที่ดี ความสำเร็จในชีวิต ขอแค่คุณเชื่อว่าคุณสามารถทำได้แล้วลงมือทำมันจริง ๆ ผลลัพธ์มันจะเกิด เพราะฉะนั้นแล้วอย่ามัวแต่คิดนะครับผมใครที่มีไอเดียอะไรรีบลงมือทำเพราะว่าอะไร เพราะว่าไอเดียมันมีวันหมดอายุนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วคิดอะไรได้ให้รีบทำหรือถ้าคิดอะไรได้นะครับผมยังไม่สะดวกทำก็ให้จดไว้แล้วก็มาตาม follow ก็คือตามเก็บรายละเอียดตามทำมันในสิ่งที่ตัวเองเขียนมันออกมานะครับทุกคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันสามารถประสบความสำเร็จได้ในแต่ละวันและจากความสำเร็จเล็กๆ มันก็จะนำพาไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตนั่นเอง โอเค ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า แล้วจักรวาลอยากจะ สื่อสารหรือเตือนอะไรกับคุณไหมนะครับผมจักรวาลอยากจะสื่อสารหรือเตือนอะไรกับคุณไหมจากไพ่รูนนะครับผมอู้ แสงสว่างที่รักจ๋า แสงสว่าง shine your life นะคุณจงเป็นแสงสว่างให้กับตัวคุณเองนะโอเคไหมแล้วก็ขอพรนะครับผมใครที่ ไม่รู้ว่า จะทำยังไงนะครับเพื่อให้ตัวเองไปอยู่ในเส้นทางที่เป็น life purpose ของตัวเองหรือเป้าหมายในการมีชีวิตอยู่ของตัวเองนะครับคือทุกคนน่ะเกิดมามีเจตจำนงอิสระในการเกิดมาเพราะฉะนั้นทุกคนน่ะจะประสบความสำเร็จในเส้นทางที่แตกต่างกันความสำเร็จบนโลกมนุษย์มันไม่มีสูตรที่ตายตัวเว้ย คนบางคนอาจจะประสบความสำเร็จในด้านนี้อย่างแม่ค้าออนไลน์บางคนแบบขายรวยแต่พอบางคนแบบไปขายบ้างแบบมันไม่ได้อะมันก็ต้องไปในเส้นทางอื่นเพราะว่าอะไรมันไม่มีสูตรตายตัวในการที่เราจะประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้ทุกคนต้องแสวงหาเส้นทางและแสงสว่างให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นนะครับใครที่รู้สึกว่า suffer นะครับผมรู้สึกแย่รู้สึก lost อยู่นะตอนนี้นะครับผมคุณสามารถ manifest นะครับขอพรได้นะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคอยนำทางคุณนะครับขอให้คุณนั้นได้เกิดสติปัญญาการตื่นรู้นะครับและเข้าสู่เส้นทางที่ใช่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งใบนะครับผม ชะตากรรมนะครับผมเพื่อให้คุณนั้น ไม่ต้องตกอยู่ในชะตากรรมที่มันเลวร้ายอย่างที่เคยผ่านมานะครับใครหลายๆคนเนี่ยกว่าจะเติบโตนะเชื่อไหมว่ามันต้องผ่านเรื่องราวเลวร้ายผ่านเรื่องราวที่มันเป็นความทุกข์ผ่านเรื่องราวที่มันเสียใจเว้ยไม่มีใครเกิดมาแล้วมีแต่ความสุขทุกคนเกิดมาเคยร้องไห้เคยเสียใจเคยถูกทอดทิ้งแล้วก็เป็นผู้ทอดทิ้งเพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างอ่ะมันมีสองด้านขอแค่ เรานั้นอ่ะโฟกัสว่าเราจะมองมันในด้านไหนมันจะมีกี่ด้านไม่รู้อะมันอยู่ที่ว่าเราจะมองมันในด้านใดเพื่อให้ตัวเรานั้นมีความสุขแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราจะมีความสุขหรือการที่เราจะมีความทุกข์ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ตัวเรา 100% ที่สามารถเลือกให้กับตัวเองได้ ไม่ใช่คนอื่นเนาะมันคือตัวเราเราเท่านั้นโอเคไหมนะครับผมก็ขอบคุณเป็นอย่างมากครับสำหรับคนที่รับฟังคลิปนี้นะครับผมส่วนใครอยากให้ทำในหัวข้ออะไรก็สามารถคอมเมนต์นะครับหรือแนะนำอะไร ก็ได้นะครับผมที่มันอาจจะช่วยพัฒนาเบสเนาะเพราะว่าเบสก็อาจจะเป็นมือใหม่นะครับผมยังไงก็ฝากคอมเมนต์นะครับผมไว้นิดนึงนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับอย่าลืมกดติดตามนะ